โปร 11 เดือน 11 มาแล้วค่ะ กับชุดดูแลฝ้าของ KETHY นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำหรือว่าริ้วรอยก่อนวัย ต้องตอบโจทย์ด้วยชุดนี้เลยค่ะ 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจาก KETHY มีเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY นะคะ ใช้แล้วฝ้ากระจุดด่างดำก็จะลดลง ริ้วรอยลดลงรวมถึงรูขุมขนกระชับ และยกกระชับเด้งดึงอิ่มฟูอิ่มน้ำ ลดอาการแสบแดงแสบกร้านได้ด้วย ตัวถัดมาคือสบู่สมุนไพร KETHY นะคะ ที่มีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งต้องบอกเลยต้องจัดเลยค่ะ ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึง ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง และ บีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า และก็ยังทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วย ทาปุ๊บ เนียนใสออร่าออกมาสู้แดดได้สบายเลยนะคะ กับบีบีกันแดดตัวนี้ก็เป็น physical sunscreen ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงค่ะ เป็นทั้งบำรุง กันแดด 50 เท่า makeup base หน้าใส แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียมนะคะ เกดเองก็ทาครบชุดใช้ครบชุดแบบนี้เลย ก็จะช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำวัย 40 บวก อันนี้ต้องแนะนำเลยยิ่งต้องใช้เลยนะคะ กับชุดนี้เซตนี้ปลอดภัยไร้สารในราคาพิเศษเพียง 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย โปร 11 เดือน 11 นะคะ แถมฟรีไปเลยกับตัวนี้ค่ะ มารุมแคปซูลที่เป็นวิตามินซีจากธรรมชาติ ก็จะช่วยให้ผิวของเรายิ่งขาวใสขึ้น และก็ช่วยลดฝ้าได้ด้วย ปลอดภัยไร้สารนะคะ มีอย.ปลอดภัยค่ะ 1 กระปุก100แคปซูล มูลค่า 200 บาท แถมฟรีไปเลยกับโปร 11 เดือน 11 มีแค่ 11 ชุดเท่านั้นนะคะ ด่วนมีจำนวนจำกัดค่ะ หมดแล้วหมดเลย เราจัดปีละครั้งเท่านั้นกับโปรนี้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยสั่งซื้อได้ที่ Line ID Pocket หรือ Inbox เข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ โปรเด็ดแบบนี้ปีละครั้งเท่านั้น ต้องจัดเลยค่ะ ต้องมีเพื่อความสวยใสสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ เป็นของเราทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขสวยใสค่ะ บ๊ายบายค่ะ